สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องลูกชิ้นสายเหนียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาเล่าประวัติของพระอาจารย์เสือวัดสามง่าม
พระอาจารย์เสือ มีนามเดิมว่า สันติ บุญชุ่ม บ้านโคกหม้อ หมู่ 1 ตำบลสามง่าม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม ท่านมรณภาพในปี 2525 หลังจากหลวงพ่อเต๋ได้มรณภาพไม่ถึง 100 วัน ตามหลักฐานที่รูปหล่อของท่านไว้ใต้ฐาน
หลวงพ่อเสือวัดสามง่าม จังหวัดนครปฐม ในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2500 จนถึงหลวงพ่อเต๋สิ้นในปี 2524 ศิษย์เอกหลวงพ่อเต๋ที่ท่านไว้วางใจที่สุดให้เป็นผู้รับผิดชอบในการจำกัดการสร้างวัตถุมงคลต่างๆ รวบรวมยันต์และคาถา รวมถึงการฝึกสอนพุทธาคมต่างๆให้กับลูกศิษย์ในวัด และยิ่งในช่วงที่ท่านติดกิจนิมนต์หรือในช่วงปลายชีวิตที่ท่านต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยครั้ง พระอาจารย์เสือก็จะเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลแขกและผู้ศรัทธาต่างๆแทนหลวงพ่อเต๋ ซึ่งอาจารย์เสือท่านก็ให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อเต๋มาก จะเรียกได้ว่าลอกเลียนแบบหลวงพ่อเต๋มาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ความร้อนวิชาที่เที่ยวเสาะหาครูบาอาจารย์เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแช่ม วัดตากล้อง หลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลา หลวงพ่อแดง วัดทุ่งคอก และอื่นๆ โดยอาจารย์เสือท่านจะเน้นหนักไปด้านวิชาอยู่ยงคงกระพัน ซึ่งศิษย์ของหลวงพ่อเต๋ในสมัยนั้นก็จะนับถืออาจารย์เสือมาก จนคิดกันว่าหลังสิ้นหลวงพ่อเต๋แล้วก็คงมีอาจารย์เสือนี่แหละที่จะเป็นทายาทวิชาอาคมของหลวงพ่อเต๋ต่อไป หลวงพ่อเสือได้สร้างวัตถุมงคลไว้มากมายในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นกุมารทอง2รุ่น พระสมเด็จ เหรียญผ้ายันตะกรุด จาระแมงและอื่นๆ เหรียญรุ่นแรกอาจารย์เสือสร้างในปีพ.ศ. 2518 ปีเดียวกับที่หลวงพ่อแย้มออกเหรียญรุ่นแรกของท่าน โดยผู้ที่สร้างถวายท่านเป็นสตรีชาวสิงคโปร์ที่ให้ความเคารพนับถือในตัวของอาจารย์เสืออย่างมาก โดยอาจารย์เสือได้สร้างเหรียญห่มคลุมถวายหลวงพ่อเต๋และถอดพิมพ์มาสร้างเป็นเหรียญห่มคลุมรุ่นแรกของตัวท่านเองในปีเดียวกัน โดยถ้าสังเกตเหรียญห่มคลุมของหลวงพ่อเต๋ลายมือจารเท่าที่พบเห็นจะเป็นลายมือจารของหลวงพ่อเสือทั้งสิ้น และเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์เสือนี้ท่านได้ลงเหล็กจารด้วยตัวของท่านเองทุกองค์ ที่สำคัญอาจารย์เสือได้ดำน้ำลงไปจารด้วยตัวของท่านเองทุกเหรียญ ว่าด้วยเรื่องของการดำน้ำลงไปจารเหรียญนั้น นอกจากท่านจะดำลงไปจารทุกเหรียญเองแล้ว แม้กระทั่งตะกรุดท่านก็ดำลงไปจารเองด้วยเช่นกัน ซึ่งคนสมัยนั้นต่างล่ำลือกันว่า อาจารย์เสือท่านสามารถดำลงไปในใต้น้ำได้นานกว่า 3 ชั่วโมง โดยไม่ต้องขึ้นมาหายใจ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากในหมู่ลูกศิษย์ที่ตามไปดู
อาจารย์เสือ ท่านเป็นพระที่ร้อนวิชาองค์หนึ่ง พุทธคมของท่านจะหนักไปในด้านของคงกระพันชาตรี จนเป็นที่เชื่อถือของบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อเต๋ ในช่วงที่พระอาจารย์เสือจำวัดอยู่ที่วัดสามง่าม กุฏิของท่านจะอยู่ด้านหน้าวัดก่อนกุฏิหลวงพ่อเต๋ อาจารย์วัดสามง่ามที่เป็นผู้หญิงหลายคนได้เล่าให้ฟังว่า ในช่วงที่อาจารย์เสืออยู่ที่วัดสามง่าม ผู้หญิงไม่ค่อยกล้าเข้าวัดสามง่าม เพราะว่าลูกศิษย์ของอาจารย์เสือแต่ละคนที่มาให้ท่านสักหรือขอของดีจากท่าน ล้วนแล้วแต่น่ากลัวทั้งสิ้น หน้าตาดุเหมือนเสือ จนยุคนั้นผู้หญิงไม่กล้าเข้าวัดสามง่ามถ้าไม่จำเป็นจริงๆ โดยเป็นที่ล่ำลือว่าท่านสักได้เหนียวนัก และมีประสบการณ์มากมาย ซึ่งเนื่องจากหลวงพ่อเต๋จะมีกิจนิมนต์อยู่ตลอด ในสมัยนั้นใครที่อยากสักกับหลวงพ่อเต๋ท้ายที่สุดก็มักจะมาสักกับหลวงพ่อเสือแทน จนเป็นที่มาของคำว่าวัดเหนือวัดใต้ ภายหลังก็มีผู้อิจฉาริษยาท่านจึงพยายามปล่อยข่าวว่าพระอาจารย์เสือพยายามจะตั้งตัวเสมออาจารย์ โดยที่ไม่จริง เพราะวัตถุมงคลทุกรุ่นที่ท่านสร้างล้วนแล้วแต่ขออนุญาตหลวงพ่อเต๋ทั้งสิ้น และที่สำคัญหลังจากที่อาจารย์ปลุกเสกแล้ว ท่านจะขอให้หลวงพ่อเต๋ช่วยเมตตาเสกทับทุกชิ้น จึงเข้าใจได้ง่ายว่าการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อเสือจะมีหลวงพ่อเต๋เสกจบทุกครั้ง
พระอาจารย์เสือ พื้นเพท่านเป็นคนอยู่ที่วัดสามง่าม ถ้าจะมีอายุน้อยกว่าหลวงพ่อแย้มประมาณ 10-12 ปี เรียกได้ว่าเมื่อตอนที่หลวงพ่อแย้มบวช พระอาจารย์เสือยังเป็นเด็กวิ่งซนอยู่ในวัดสามง่ามนั่นเอง อาจารย์เสือท่านได้บวชเมื่ออายุครบบวชตามปกติ แรกทีเดียวท่านคิดจะบวชแค่พรรษาเดียว เมื่อครบพรรษาท่านได้ไปขอสึกกับหลวงพ่อเต๋ ชะลอยว่าหลวงพ่อเต๋ท่านคงทราบด้วยญาณของท่านว่าอาจารย์เสือจะอายุไม่ยืน จึงขอให้อาจารย์เสือบวชไปก่อน อาจารย์เสือจึงต้องบวชต่อไป และได้ทำการศึกษาพุทธาคมกับหลวงพ่อเต๋ จนท่านไม่ได้สึกและมรณภาพในผ้าเหลือง น่าเสียดายที่อาจารย์เสือท่านอายุสั้น ท่านเสียหลังจากหลวงพ่อเต๋เสียได้แค่2 ปี อาจารย์เสือท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2526 ในขณะที่ท่านมีอายุได้ประมาณ 56-58 ปีเท่านั้น ดังที่คนโบราณเคยกล่าวไว้ว่า หลวงพ่อที่พุทธคุณหนักทางด้านคงกระพันชาตรี ถ้ามีบุญไม่มากพออายุจะสั้น บวกว่าที่อาจารย์เสือท่านสูบบุหรี่หนักมากแต่ก่อน ที่อาจารย์เสือจะมรณภาพประมาณ 2-3 ปี ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดหัวถนน แต่ท่านไม่สามารถไปครองวัดหัวถนนได้ เนื่องจากในช่วงนั้นท่านป่วยหนัก ต้องทำการรักษาตัว จนท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2526 ในช่วงประมาณปี 2530 เสร็จการประกวดในส่วนกลางมักจะมีรายการพระของอาจารย์เสือบรรจุอยู่ในรายการ 2-3 รายการ เป็นอย่างต่ำเสมอ จนเวลาผ่านมา 20 ปีเศษในปีประมาณ 2538 หลวงพ่อแย้มจึงได้ขึ้นมามีชื่อเสียงแทนท่าน ชื่อเสียงของอาจารย์เสือก็ได้เลือนหายไปจากความทรงจำของบรรดาลูกศิษย์และเซียนพระรุ่นเก่า ยิ่งถ้าเป็นเซียนพระรุ่นใหม่ๆนี้ไม่มีใครรู้จักอาจารย์เสือเลยสักคน เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในช่วงปีพ.ศ. 2518 ที่อาจารย์เสือและหลวงพ่อแย้มได้ออกเหรียญรุ่นแรกพร้อมกัน แต่เพราะว่าพระของอาจารย์เสือได้ไปอยู่สิงคโปร์เป็นจำนวนมาก ทำให้เหรียญของอาจารย์เสือมีคนเสาะหากันมาก เนื่องจากมีคนแขวนเหรียญรุ่นแรกของท่านไปโดนยิงมาแล้วไม่เข้า ทำให้มีการให้ราคากันหลายร้อยทีเดียว แต่ในขณะที่เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแย้มมีความต้องการน้อย จนถึงปีประมาณ 2545 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแย้มเริ่มมีราคาในสนามพระนครปฐม ซื้อขายกันอยู่ที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่มีใครสนใจเท่าไหร่ จนเมื่อปีพ.ศ. 2548 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแย้มจึงมีคนต้องการกันมากขึ้น เนื่องจากท่านมีชื่อเสียงมากขึ้น เรียกว่าอยู่ในระดับประเทศนั่นเอง เหรียญรุ่นแรกของท่านสภาพสวยในราคา 3,000 แต่ในปัจจุบันราคาอยู่ที่ 10,000 บาท เหรียญห่มคลุมหลวงพ่อเต๋นี้ในปีพ.ศ. 2518 ถือเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามมากเหรียญหนึ่ง โดยถอดแบบมาจากรูปโปสการ์ดหลวงพ่อเต๋ เป็นเหรียญรุ่นนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเต๋ ที่สำคัญเหรียญนี้เคยมีคนไปโดนยิงมาแล้วไม่เข้า เลยมีที่เสาะหากันมากในยุคนั้น
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประวัติของพระอาจารย์เสือวัดสามง่าม ครั้งหน้าจะเป็นประวัติของพระเกจิหรือฆราวาสท่านใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องชิ้นสายเหนียวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ